สวัสดีครับ ผมวันนี้ มีโอกาสนะครับ ได้มาดู พี่ๆเขาดึง slope กันนะครับ พื้นที่หน้างาน ดึง slope นะครับ ทีนี้ก็ ข้างบนเป็น berm นะครับ อันนั้นหนุนไกลๆนู่นครับเป็นอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ พื้นที่เก็บ slope ดึง berm นะครับ มาดูเดินดูหน้างานครับเพื่อนพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับดูนะครับ เดินดูหน้างานบรรยากาศในหน้างานของหนุ่มกาดก้องแดนภูไทคนโก้นะครับผม ใครเข้ามาก็ขอขอบคุณคุณหลายที่เข้ามารับชมรับดูรับฟังนะครับ พื้นที่หน้างานของที่เรา ตอนนี้ขณะนี้ก็ที่ทำการดึง slope นะครับ เก็บก้นบ่อ เป็นที่เล็กน้อย พื้นที่เล็กน้อยนะครับ เก็บก้นบ่อก็ไม่ได้เยอะ อะไรเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่น้ำนะครับ น้ำแตกนะครับพี่น้อง นี่น้ำแตกกระจายนะครับ พื้นที่หน้า ระดับหน้าได้แล้วครับ ระดับน่าจะถึงระดับได้แล้วครับ พาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับดูนะครับ ให้กำลังใจทักทายกันทุกท่านทุกท่านทุกคนทุกท่านนะครับ พื้นน้ำใสครับ น้ำใสอะไรเย็น เห็นแม้กระทั่ง เส้นผมนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ก็ได้แล้วครับ เหลือพื้นที่ดึง slope เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ก็ดึง คุณสูงเหมือนกันนะครับเนี่ยสูง ถ้ามองจากตาเปล่าถ้ามองจากกล้องก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่นี้ดึงให้เพื่อนๆทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ พื้นที่หน้างานตอนนี้แล้วก็ถ่ายทำการแสดงกันอยู่ นะครับ ยังไม่จบในสิ้นเหลืออีกเยอะครับ งานของเราเหลืออีกเยอะอีกยาวไกลนะครับ อันนี้ก็เป็นลงมาเป็น berm อีกชั้นหนึ่งนะครับ ลงมา ข้างบนนั้นเป็น2ชั้นแล้วนะครับ ลงมา3เมตร แล้วก็มาอีก ลงมาอีก3เมตร แล้วก็มาอีก3เมตรทั้งหมด นะครับ พื้นที่หน้างานน้ำกระจายเลยเพื่อนๆพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะ ระดับก็คือน่าจะลึกได้แล้วนะครับ น่าจะพอได้แล้วครับ ระดับพื้นที่นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บ ก้นบ่อนะครับ เก็บก้นบ่อกันเรียบร้อย แล้วก็ จะไปพื้นที่เป็นพื้นที่ดึง slope ตรงนู้นนะครับ ใครเข้ามาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมมาแยง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทักทายให้กันนะครับ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ พอ เย็นสบาย ไปเร็วพี่ <laughs> ครับ